นี่คือรายการคนรักพ่อ ความรักที่ทำให้พวกเรา มาพบกัน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ดิฉันฮัจญะไอซะสุวรรณดารา ขอได้มาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันนี้ สิ่งที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ก็คือแนวทางปฏิบัติของครอบครัวอิสลามที่จะมีการจัดการอย่างดีและมีระเบียบวินัยเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมนะคะมุสลิมเราเนี่ย จากเริ่มต้นที่เราอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยได้กำหนดชีวิตเราจากที่เราได้กำเนิดจากพ่อแม่นะคะพ่อแม่ของเราแม่ของเรากำเนิดเรามาเนี่ยตั้งแต่เราอยู่ในท้องเนี่ย4 เดือนกับ10 วันอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ชีวิตและดวงวิญญาณของเราและได้กำหนด นะคะ ริสกีกำหนด โชคลาภของเรากำหนดชีวิตของเราคู่ครองของเราว่าวันหนึ่งข้างหน้าเราจะมาพบอะไร เมื่อเราแม่เราท้องในหลักการศาสนาอิสลามได้บอกไว้ว่า อยากให้เราได้อ่านอัลกุรอานมากๆเพื่อเด็กที่คลอดออกมานะจะมีจิตใจที่ดีงามนะคะครอบครัวอิสลามเนี่ยเป็นครอบครัวที่ มีความรับผิดชอบนะคะตามหลักการศาสนาอิสลามอัลเลาะห์ตะอาลาได้กำหนดทั้งชายทั้งหญิงสิทธิของผู้ชายนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาให้สิทธิของเขาเนี่ยจะ2ส่วนนะคะผู้หญิงน่ะ1ส่วนเพื่อจะให้ สองส่วนของผู้ชายเนี่ยวันหนึ่งเขามามีครอบครัวเขาจะได้เป็นผู้ที่มีริสกี มีความเป็นผู้นำ ผู้หญิงเราได้รับสิทธิ์จากอัลเลาะห์1ส่วนก็คือเราจะต้องถูกการดูแลเลี้ยงดูจากสามีของเรานะคะ ระเบียบวินัยของอิสลามของเรานี้ก็มีเมื่อเราเติบโตขึ้นมา ชีวิตของเราที่เติบโตขึ้นมาเนี้ยพ่อแม่ก็จะเป็นผู้ที่ส่งเราเรียนศาสนาจิตแรกๆของเราในหลักการศาสนาของเราเมื่ออายุ7 ขวบนะคะเราจะต้องได้รับการเรียนอัลกุรอานนะคะแล้วก็มีเรียน การละหมาดนะคะเพื่อเราเนี่ยวันหนึ่งข้างหน้าเราจะได้มาใช้ในชีวิตของเรา นะคะทุกคนอิหม่านของเรามี3ประการนะคะอิสลามจะต้องเรียนจะต้องรับรู้ในหลักรากฐานของอิสลามมี3ประการคือหลักอิสลามรุกลอิหม่านนะคะและหลักศรัทธาแล้วก็หลักคุณธรรม รุกลอิหม่านของเราเนี่ย เมื่อเรา โตขึ้นมานี่นะคะการเรียนรู้อัลกุรอานของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กหญิงหรือเด็กชายเราก็จะต้องมีการฝึกที่จะเรียนนะคะเพื่อจะให้การเรียนอัลกุรอานของเราเราจะได้มาใช้ในชีวิตประจำวันของเราคือเราจะต้อง ทำละหมาดนะคะทำละหมาด5เวลา ในกำหนดของการทำอามัลอิบาดะห์5เวลาเนี่ย อัลลอฮ์ได้กำหนดไว้การทำอามัลอิบาดะห์เนี่ย เป็นระเบียบของ การอิสลามอย่างหนึ่ง ซึ่งมันเป็นวินัยของครอบครัวมุสลิมนะคะเป็นหลักการศาสนาที่อัลลอฮฺตะอาลามีคำสั่ง ให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพระศาสดา ได้มากำหนด นะคะการปฏิบัติตัวให้อยู่ในกรอบและขอบเขตของหลักการอิสลามคือ เราจะต้องถือทำละหมาดและถือศีลอดและออกซะกาตและก็ได้ไปทำฮัจญ์ในช่วงหนึ่งของชีวิตของเราเมื่อมีความพร้อมนะคะ ศาสนาอิสลามได้กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่เราลืมตาขึ้นมา การที่เราเกิดมาเนี่ย เราเกิดมาได้7วันทางศาสนาอิสลามของเราก็จะมีบอกไว้ว่าให้ทำอะกีกอฮ์ให้กับเด็กคือการเชือดสัตว์ เชือดจากสัตว์พีนี่ให้กับเด็กที่เกิดมา เด็กที่เกิดมาเนี่ยเป็นเด็กที่บริสุทธิ์ในหลักการศาสนาก็จะมีให้เราทำกิกอเชือดสัตว์เพื่อจะแจกคนยากจนหรือว่าทำอาหารได้มาแจกกันนะคะพอโตขึ้นมาเนี่ย ในหลักการศาสนาอิสลามผู้ชายก็จะมีการทำกระตัดหรือตัดคลิปของเด็กผู้ชายนะคะในอายุเริ่มต้นที่ว่าอายุ7ขวบขึ้นไปนะคะพอเราโตขึ้นมาอีกนะคะเมื่อชีวิตเนี่ยเราเติบโตขึ้นมาการเรียนรู้ การดูแลครอบครัวนะคะพ่อแม่ก็จะต้องสอนระเบียบนะคะคำสั่งของอัลเลาะห์ว่าตื่นเช้ามาเราจะต้องมีการ สวดมนต์คือการละหมาด5เวลาของวันหนึ่งหนึ่งนะคะละหมาด5เวลาของเราเนี้ยในวันหนึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะมีระเบียบในการทำอามัลอิบาดะห์เพื่อเคารพกราบไหว้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคะ เราเนี่ยจะ อาบน้ำละหมาดนะคะการอาบน้ำละหมาดก่อนที่เราจะเข้าสวดมนต์เราจะต้องอาบน้ำละหมาดโดยการล้างมือนะคะข้อที่1คือล้างมือข้อที่2บ้วนปากแล้วก็ข้อที่3นี่ก็คือเราจะล้างหน้าแล้วก็มีว่าเราได้ อาบน้ำนะคะอาบน้ำละหมาดคือการสวดในเวลาที่เราล้างหน้าเสร็จก็จะล้างข้อศอกแล้วก็ล้างใบหูโดยการแล้วก็ต่อไปก็คือเช็ดผมแล้วก็ ล้างเท้านะคะ อันนี้คือการทำความสะอาดในการที่เราก่อนจะเข้าพิธีละหมาดสวดมนต์นะคะเป็นระเบียบการปฏิบัติของครอบครัวถ้าว่าพ่อหรือแม่อยู่นะคะก็พ่อจะเป็นผู้นำในครอบครัวในการทำอามันอิบาดะห์แล้วก็มีภรรยาและลูกๆจะปฏิบัติตามอยู่ข้างหลังโดยให้พ่อเป็นผู้นำในการนำสวดนะคะหรือว่าเราอาจจะไปละหมาดที่มัสยิดก็ได้นะคะ การที่เราละหมาดในครอบครัวก็จะเป็นพ่อแม่เนี่ยก็จะได้อบรมนะคะเรื่องการละหมาดที่ถูกต้องให้กับลูกๆเมื่อวันหนึ่งข้างหน้าเราไปอยู่ในสังคมนะคะเราก็เมื่อผู้ชายเนี่ยสิทธิ์ของผู้ชายก็คือ จะต้องไปละหมาดที่มัสยิดประจำเวลาที่มัสยิดถ้ามีความสามารถผู้หญิงก็ควรจะทำที่บ้านนะคะ เพราะว่าแล้วก็เราครอบครัวผู้นำจะต้องส่งลูกๆไปเรียนศาสนา นะทุกคนเป็นวาญิบเป็นข้อบังคับที่เราจะต้องเรียนศาสนาเพื่อเราจะได้รู้และปฏิบัติตัวให้ถูกต้องในกฎระเบียบเพราะว่าศาสนาอิสลามของเราไม่ได้ยาก ไม่ได้มีอะไรที่จะทำให้เป็นความลำบากนะคะแม้แต่ว่าคนหนึ่งคนใดที่จะมาเข้ารับอิสลามอิสลามก็จะสอนให้เขาเนี่ยปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่จะเคารพกราบไหว้นอกจากอัลลอฮ์และพระศาสดามุฮัมมัดนะคะเพื่อการที่ผู้นั้นจะมาเข้ารับอิสลามแล้วก็จะแนะนำให้ไปเรียนก่อนเพื่อวันหนึ่งข้างหน้าเขามาปกครองครอบครัวมาอยู่ในครอบครัวที่เป็นอิสลามเนี่ยจะเป็นครอบครัวที่ จะมีผู้นำที่ดีหรือผู้ตามที่ดีนะคะอย่างผู้ชายเนี่ยก็จะมี เข้ามาเข้ารับอิสลามเนี่ยมากล่าวปฏิญาณตนมาตัดขิบเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็เราก็อยากจะให้เขามาเรียนเพื่อวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยการเรียนของเขาจะได้มาอยู่ในกฎและระเบียบของอิสลามเราจะสอนผู้ที่มาเข้ารับอิสลามว่าอิสลามไม่ได้เป็นสิ่งที่ยากไม่ที่เป็นมีข้อบังคับจนเราไม่สามารถจะกระดิกตัวอะไรได้คือข้อปฏิบัติตรงนี้นะคะเราค่อยเรียนไปค่อยรู้ไปแต่เราต้องมีความมานะที่จะเรียนรู้นะคะหรือว่ามาในกลุ่มของคนที่เขาเปิดการเรียนการสอนนะในหลักสูตรของอิสลามสำหรับมุสลิมใหม่นะคะ มุสลิมทุกคนนะคะเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องเรียนตั้งแต่เรากำเนิดเกิดมานะคะแล้วเราเนี่ย สามารถเรียนศาสนาเนี่ยจนชีวิตเรา หมดไปเพราะการเรียนหลักการศาสนาอิสลามไม่ได้มีกำหนดว่ามันหมด ถ้าเวลานี้นะ ไม่มีกำหนดว่าเวลานี้นะถึงจะพอเพียงอยากจะให้ทุกท่านต้องที่เป็นมุสลิมเราอยู่ที่ฟังอยู่หรือว่า คนที่ต่างศาสนิก ได้รู้ว่ามุสลิมเราเนี่ยเราจะมีการเรียนการสอนไปตลอดจนสิ้นชีวิตนะคะเพราะว่าการเรียนการสอนของเราเนี่ยหลักการของมุสลิมจะย้ำคิดและย้ำทำเราจะปฏิบัติตามกฎและระเบียบที่พระเจ้าท่านได้ ตั้งกฎ เกณฑ์ไว้ให้กับเรา นะคะอย่างเช่น มุสลิมเราเนี่ยเราต้องทำอามาลอิบาดะห์คือการสวดมนต์นะคะแล้วก็เราจะต้องออกซะกาตซะกาตคือเงินครบรอบปีของผู้ที่มีเงินจำนวน อยู่ในธนาคารเป็นจำนวนครบรอบปีนะคะแล้วก็เอาเงินที่เป็นครบรอบปีตัดส่วนออกมา 2.5 ก็คือ 2.50 บาทในจำนวนเงินทั้งหมดเพื่อมาแจกจ่ายให้กับผู้ที่ยากจน เพราะว่าผู้ที่ยากจนเนี่ยสิทธิ์ของเขาคือการรับซะกาตของผู้ที่มีเงินครบรอบปี เราควรจะเอาเงินซะกาตนั้นมาให้เขาได้ไว้ สำหรับตั้งตัวเพื่อจะเป็นทุนการค้าขายหรือเป็นทุนประกอบอาชีพของเขาได้นะคะซะกาตถึงได้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะของหลักการศาสนาซึ่งเป็นข้อวาญิบปฏิบัติคือเป็นข้อบังคับปฏิบัติสำหรับผู้ที่มี จำนวนเงินหรือทรัพย์สินที่ถึงครบจำนวนของที่ศาสนาปฏิบัติไว้นะคะศาสนาได้บอกไว้นะคะ แล้วก็ การที่เราเนี่ยจะเข้าสังคมกับคนอื่นก็ศาสนาของเราก็ไม่ได้ยากเย็นที่ว่าเราจะคบกับหรือว่าจะไปพบปะพูดคุยหรือว่าจะ ไปงานกับใครไม่ได้ ศาสนามูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวและได้บอกไว้ว่าเหมือนว่าเพื่อนบ้านเราเสียชีวิตเราสามารถไปเยี่ยมเยียนเขาได้โดยที่ว่าเรานั้นไป แสดงความเสียใจกับครอบครัวเขาแต่ไม่ได้ว่า เราจะไป ไม่ไปเยี่ยมเขานะ สังคมเราจะต้องมีการ สื่อสัมพันธ์กันอยู่นะคะศาสนาของเราเนี่ยจะมีการที่ว่า ไปเยี่ยมเยียนข้อศาสนาของเราบอกว่าคนที่ใกล้บ้านของเรา เป็นต่างศาสนิกหรือว่า มุสลิมด้วยกันก็จริงเราสามารถทำอาหารนะคะอาหารอย่างหนึ่งแล้วก็แบ่งใส่น้ำแกงให้เยอะแล้วก็แบ่งสรรให้กับคนข้างบ้าน คนข้างบ้านไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือต่างศาสนิกวันหนึ่งเราได้ช่วยเหลือกันได้ดูแลซึ่งกันและกันมันจะเป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่ว่าอยู่ในระเบียบอยู่ในสังคมเราสามารถจะอยู่ในสังคมนั้นได้โดยที่ว่าไม่มีสิ่งที่จะสกัดกั้นนะคะและศาสนาได้สอนไว้ว่า ให้เรานะมีความเอื้ออาทรให้มีความช่วยเหลือมีสิ่งที่ เราควรจะเป็นมือบนนะคะการที่เราเป็นมือบนเนี่ยคือศาสนาได้บอกไว้ว่าผู้ที่มีความสามารถที่จะให้ นะคะกับผู้ที่ ลำบากทุกข์ยากเราควรจะเป็นมือบนให้กับเขาและขอให้ให้สิ่งที่ดีไม่ใช่ให้สิ่งที่เราไม่เอาแล้ว นะคะเพราะว่าการที่เราให้สิ่งที่ดีจาก ของเราเนี่ยนะจะเป็นสิ่งที่ว่าเราจะได้ไปรับในวันโลกหน้านะคะ ขอสรุปตอนนี้ก่อนนะคะว่า เราระเบียบของสังคมนะคะหรือว่าหลักการของศาสนาอิสลามเราเนี่ย มีระเบียบการปฏิบัติตัวหรือว่าการใช้ชีวิตในครอบครัวเนี่ยของแต่ละคนนะคะก็จะมีระเบียบปฏิบัติต่อไปเดี๋ยวจะครั้งต่อไปนะคะอาชาจะมาบอกหรือว่ามาเล่าให้คุณฟัง ในครั้งต่อไปนะคะขอบคุณค่ะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
นี่คือรายการคนรักพ่อ ความรักที่ทำให้พวกเรา มาพบกัน